ปากน้ำ นโยบายที่ของพรรคเพื่อไทย แล้วคนปากน้ำได้อะไรครับพี่น้อง พี่น้องครับ วันนี้ ผมขอพูด ในเรื่องของสมุทรปราการสักหน่อยครับพี่น้อง จังหวัดสมุทรปราการนั้นพี่น้องครับ มีพี่น้องประชากร อยู่ประมาณสองล้านคนครับพี่น้อง ประชากรจริง ของเมืองปากน้ำ ที่ อยู่ทั้งหมดในพื้นที่คือสองล้าน แต่พี่น้องที่อยู่สำเนาทะเบียนบ้านที่มีชื่อ อยู่ในเมืองปากน้ำ คือหนึ่งล้านสองแสนคนครับพี่น้อง ประชากรแฝงแปดแสนคนครับ พี่น้องที่รัก เมืองปากน้ำนั้น การขับเคลื่อน ทางเศรษฐกิจ ของเมืองปากน้ำ หนึ่ง การคมนาคม เป็นศูนย์กลางที่ใหญ่ที่สุด ทางบกทางน้ำ ทางอากาศ และก็ทางเรือพี่น้อง มีการขับเคลื่อน ด้วยภาคอุตสาหกรรมอันดับสองของประเทศ สาม ก็คือ การเกษตรครับพี่น้องครับ เรามีการเลี้ยงปลาที่มากที่สุดในประเทศไทยคือเลี้ยงปลาสลิด สี่ คือการท่องเที่ยวครับ นี่คือรายได้ของคนปากน้ำทั้งหมดพี่น้องครับ มีรายได้มวลรวม รวมแล้วต่อปีประมาณห้าแสนถึงหกแสนล้านบาท ของคนปากน้ำทั้งหมด เสียภาษีให้รัฐ ต่อปี เจ็ดหมื่นกว่าล้านบาทครับ คนปากน้ำเสียภาษีอันดับสามของประเทศครับนี่คือคนปากน้ำ พี่น้องที่รักครับ รายได้ สร้างรายได้เลี้ยงคนทั้งประเทศ แต่คนปากน้ำนั้น อบจงบปีหนึ่งสองพันล้าน อบต.รายได้ทุกภาคส่วนที่คืนกลับมาสู่พัฒนาของเมืองปากน้ำนั้นต่อปีไม่เกินสองหมื่น ล้านบาทพี่น้องครับ มาดูแลคน ถึงสองล้านคน เพราะฉะนั้น คุณภาพชีวิต คนสองล้านคนใช้เงินนิดเดียว ในฐานะที่คนบ้านเรา หาเงินมาเลี้ยงประเทศ กระตุ้นรายได้ของประเทศ กระตุ้นรายได้ของคนที่สามารถทำให้เศรษฐกิจของประเทศที่บอกว่าโต ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ นั้น คนปากน้ำเป็นคนที่ทำรายได้ให้ประเทศเกือบอันดับต้นๆของประเทศครับพี่น้องครับ แต่ว่าพี่น้องที่อยู่เมืองปากน้ำท่านดูสภาพตัวเองสิครับ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทาง ไม่ว่าพี่น้องดูแลคุณภาพชีวิต เจ็บไข้ได้ป่วย อากาศที่มันเป็นพิษ ลำคลองพี่น้องครับ น้ำมันเน่าเกือบทุกลำคลองเลยในปากน้ำเมืองปากน้ำเป็นคลองมากที่สุด อันดับต้นๆในจังหวัดพื้นที่ชายทะเลพี่น้องครับ แต่วันนี้ไปดูสิครับน้ำเน่าน้ำเสีย อากาศเป็นพิษ อยู่ในโรงงาน ดูดควันพิษเข้าไปทุกวัน คนปากน้ำวันนี้พี่น้องครับ เหมือนกับคนอมโรค ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็ง โรควัณโรค โรคทางเดินหายใจพี่น้องครับ ทุกคนมีอาการหลายคน ลูกเล็กเด็กแดงของเราพี่น้องครับ เจอสภาพแวดล้อม มีอาการทางเดินหายใจบกพร่อง เยอะแยะมากมายพี่น้องครับ นี่คือคุณภาพชีวิตของเมืองปากน้ำคนที่เลี้ยงคนทั้งประเทศทำงานเลี้ยงคนไทยทั้งประเทศ แต่คนเลี้ยงคนทั้งประเทศ ตกอยู่ในสภาพที่เหมือนคนอมโรคมันยุติธรรมสำหรับคนปากน้ำไหมพี่น้องสองปีกว่าที่ผ่านมา โครงการหลายโครงการชะงักหมดพี่น้องครับ ถนนเข้าโรงงานอุตสาหกรรม ถนนเข้าสนามบินสะพานวงแหวนต่างๆพี่น้องครับ ถูกทอดทิ้ง บ้านเอื้ออาทรที่ใช้สำหรับอาศัยของพี่น้องคนจนถูกทอดทิ้งมันไม่สร้างต่อพี่น้องครับจริงไหมครับ นอกจากนั้น ค่าโอนบ้านเอื้ออาทร จากแปดร้อยบาทมันขึ้นหมื่นกว่าบาทพี่น้องครับมันเอาเปรียบคนจนขูดรีดขูดเนื้อคนจนแม้แต่ค่าโอนคอนโด โอนบ้านเอื้ออาทรครับ มันยากไร้มันยากจนกันถึงเพียงนี้เลยครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องครับวันนี้เราต้องแก้ปัญหา เอาเงินภาษีของเรากลับคืนสู่บ้านเราแก้ปัญหาความยากลำบากของคนปากน้ำก่อน หมดเวลาบอกนะฮะ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รัก วันนี้ เราต้องเอาเงินภาษีของคนบ้านเราคืนมา เราเสียดุล พี่น้องเห็นไหมครับ สุพรรณบุรี ถนนเทคอนกรีตเข้าคันนาแล้ววันนี้ แต่โรงงานอุตสาหกรรมถนนลูกรังครับพี่น้องครับ มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงเมืองแห่งอุตสาหกรรมพี่น้องสร้างรายได้ให้ประเทศอันดับต้นๆแต่บ้านเรายังล้าหลังกว่าบ้านเมืองอื่น เพราะฉะนั้นเราจะไม่ยอมเด็ดขาด พี่น้องครับ สนามบินสุวรรณภูมิ ศักดิ์ศรีของคนจังหวัดสมุทรปราการ พี่น้องครับวันนี้นักท่องเที่ยว มาลงเมืองปากน้ำ ขึ้นเครื่อง ภูเก็ต นั่งรถพัทยานั่งรถไปกรุงเทพนั่งรถต่อไปเชียงใหม่ แล้วคนปากน้ำได้อะไรจากสนามบินสุวรรณภูมิบ้างพี่น้องครับมันเอาเปรียบคนปากน้ำกันเกินไปแล้ววันนี้ พี่น้องครับ เราต้องเอานักท่องเที่ยว ที่ลงสนามบินสุวรรณภูมิมาพักที่เมืองปากน้ำให้ได้ครับพี่น้องครับ แล้วได้อย่างไรครับ นโยบายของพรรคเพื่อไทย บอกว่าจะสร้างเมืองใหม่ บอกว่าจะกั้นพื้นที่ออกไปสิบกิโลเมตรแล้วก็กั้นน้ำท่วมและกั้นไม่ให้น้ำ กัดเซาะชายฝั่งทะเลบ้านเรา พื้นที่บ้านเราสุดปีละห้าเซนกรุงเทพปีละห้าเซนถ้าปล่อยไว้อีกสิบปีครับจมไปในทะเล หนึ่งเมตรยังไม่หมดนะ หมดแล้วอะแป๊บเดียวอีกน้องนอนดิ เนาะเอาละพี่น้องอีกนิดเดียว เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เรากั้นทะเลเสร็จ ผลที่ได้คืออะไรพี่น้องครับ เมืองใหม่สร้างเมืองแห่งการท่องเที่ยว เชื่อมรถไฟฟ้าจากสนามบินสุวรรณภูมิมาเมืองใหม่ของเราตลอดสายยี่สิบบาทครับเอานักท่องเที่ยวอยู่เมืองปากน้ำเอาไหมครับเอาไหมครับ นี่คือสิ่งที่เราจะทำ เพราะฉะนั้นเราได้เมืองใหม่เอานักท่องเที่ยวมาอยู่เมืองใหม่บ้านเราแล้วเขาก็จะกระจายเที่ยวในเมืองปากน้ำทำลำคลองให้สะอาดเรามีวัดหลวงพ่อโตเรามีวัดหลายวัดเรามีลำคลองเราทำตลาดน้ำที่ใหญ่ที่สุดในเขตนี้เอานักท่องเที่ยวมาพี่น้องเอาไหมครับ แล้วพี่น้องก็สามารถขายของได้ครับรายได้จากการท่องเที่ยวทำกำไรมากกว่าภาคอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นต้องเอานักท่องเที่ยวมาอยู่บ้านเราไม่ใช่เรารับแต่น้ำเน่าน้ำเสียจากสนามบินสุวรรณภูมิเราไม่เอาเราเอาเงินเอาความสุขเราเอารายได้กลับคืนมาสู่ปากน้ำเอาไหมครับพี่น้องครับ เวลามันมีน้อยจริงๆผมจะอธิบายละเอียดยิบเลยขอชั่วโมงได้ไหมเนี่ย เอาละครับไม่เป็นไรผมไม่อยากกินเวลาเพื่อนๆผมนะครับ ชั่วโมงหนึ่งก็อธิบายไม่จบ ผมได้พูดกับพี่น้องทุกวันเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับ สิบนาทีสามสิบนาทีไม่เป็นไรแต่หัวใจนั้นอยู่กับพี่น้องเคียงข้างมาตลอดอยู่ทั้งชาติทั้งปีห้าปีหกปีก็อยู่กับพี่น้องตลอดไม่เคยไปไหน เป็นสส ก็จะอยู่กับพี่น้องตลอดไม่เป็นก็อยู่กับพี่น้องตลอดแต่เป็นแน่นอนใช่ไหมพี่น้องครับเลือกแน่นอนใช่ไหมครับเพื่อไทยทุกเบอร์ เอาละครับวันนี้คุณอนุสรณ์ไล่ผมอยู่เรื่อยเลย เอาครับไม่เป็นไรขอบคุณนะครับเบอร์หนึ่งทั้งสองใบครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาขอเสียงปรบมือให้กับพี่ชายผมหน่อยครับวรชัยเหมะครับพี่น้อง